สร้างสรรค์ความบันเทิงดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
ขนตาหนูอ่ะ
นี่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 คิวคิวหมูเดี๋ยวกูไปดูผมก่อนนะไม่มีใครดูผมเลยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันดูพีให้ก็ได้
หา พี่ปูเหรอ ไม่หนูบอกให้ปูนอนไปเลยเดี๋ยวหนูไปดูให้
มันไม่ไหวแล้ว
เออชีง่วงชีป๊อกโกแลต
ไม่แต่ว่าพี่แต่ว่าพี่หมูสุดยอดเลยพี่หมูไวมาก
พี่บุ๋มครับ
หนูบอกว่าพี่ปูนอนไปเดี๋ยวหนูไปขึ้นไปเอง
ชอบอ่ะ ไม่พี่หมูสุดยอดเลยอ่ะพี่หมูไวมากเลยอ่ะเหมาะกับการเป็นผู้จัดการเหมือนกันนะพี่หมูปั๊บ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 
พี่บุ๋ม
ให้พี่หมูเป็นผู้จัดการพี่แพรปะล่ะ
หืมแพรทำอะไรคะขายหมู
มาแหมคิวฉันอยู่กับปูตั้งแต่ตอนไหน
สวัสดีค่ะทุกคน รับบทคนถือของค่ะวันเนี้ย พี่แพรจัดเต็มตลอดไม่เลยค่ะแพรเบามากเลย
มันขึ้น มาเยอะไม่ได้แล้วมันนุ่มแล้ว มันมัน แล้วก็เกลี่ยเลย
คิวแบบมองบน
ควงแกล้งแบบโครงการ
พี่แพรไลฟ์ไหมคะให้พี่คิวไลฟ์ก่อนค่ะวันนี้เมื่อ
อันนี้เครื่องพี่จูมหนูไลฟ์ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่มีปุ่มไลฟ์เหมือนฮ่องกงเลย
เนาะหรือ
ทั้งสองเครื่องตอนนี้หนูไลฟ์ไม่ได้แล้ว
แล้วทำไมถึงไม่มีอ่ะ
พี่แพรลองดูพี่แพรดิ
น่าจะคงมาเป็นปีแล้ว
เมื่อกี้จะไลฟ์แต่ว่าพอดีแบบจะถ่ายวิดีโอให้คุณท่านไงเลยไม่ได้ไลฟ์
ห้องหนูไม่มีตุ่มไลฟ์แล้ว
งานเริ่มกี่โมงคะงานเริ่มเที่ยงครึ่ง
งานเลิกแล้วค่ะ
บ่ายโมงบ่ายโมง
ค่ะ บ่ายโมง
งานเลิกแล้วค่ะตอนเนี้ย อ่ะให้ดูสิ่งที่น่าสนใจนะพี่พีทหล่อว่ะ
แอบนอนอุ้ยของใครอ่ะ
ตอนนี้กล้องแพรไปหาพี่พีทอยู่นะคะรบกวนกินให้สะอาดด้วยค่ะ
ของ
พร้อมแล้วค่ะเสือ
ของคิวเหรอ
มาค่ะไปนักแสดงหลักมาแล้ว
ลุกค่ะ
ของคิวเหรอ
อ้าวแล้วไปกบใส่เสื้อก่อนนะคะเดี๋ยวเลอะไหม
ไม่ใช่ของหนูค่ะ
อืม พร้อมแล้วเสือ
เออ
แขวนนี่แขวนแขวน
ปัด
เออ
แขวน
แก้มหน่อยดิ
ก็ใช่
แขวนตรงไหนก็ได้แขวนก่อน
ไม่เต็มตา
ได้ค่ะคุณท่าน
คิว
มองตาคืออะไรอ่ะ
เอาผ้าได้ไหมไม่แขวนได้ไหมคุณท่าน
ยืมกล้องพี่จุ๋มแต่งก่อน
คิวแย่งแย่งช่างแต่งหน้าหนูอ่ะ
เออแต่งเลยแต่งเลยเดี๋ยวแต่งเอง
พี่ผมมาทำผมก่อน
พี่คิวมานั่งนี่
ทำไมกบตาแดง
ไม่ให้ให้
หนูตาแดงหนูก็ตาบวมด้วย
เดี๋ยวให้พี่ผมนั่ง พี่ผมพี่ผมนั่งลงครับ
จ้ะ
อะไรเข้าตาเหรอหรือว่า
ขอยืมมือถือแต่งหน้าก่อนมัน
จำกัดแล้ว
อุ้ยโดนละเมิดแล้ว
อ๋อไม่อะมันถึงต้มดีกว่า
นั่งไม่นั่งนั่งพี่แพรครับแต่โทษครับพี่แพร
เอาพี่แพร
โดนละเมิดคือยังไงคิว
โดนไม่รู้ว่าโปรโมทแบรนด์อะไรไม่รู้ แต่ทุกคนให้ดูพี่บุ๋มนะขอยืม
ข้างในนะ
คือแต่งติดแต่งหน้ากับมือถืออะ
พร้อมค่ะ สมาเถอะเจ้า
แม่หญิง
พี่พีคะ
ทำผมแม่หญิงเหรอ
เมื่อวาน ฟาร่าสวรรค์เบี่ยงเหรอเล่าให้ทุกคนฟังด้วยว่าเมื่อวานได้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าสาม
อันนี้อันนี้ต้อง อันนี้ต้องก้าวมาหรือ ฟาร่าสวรรค์เบี่ยงปะล่ะ
เล่า
ให้มันเอาออก
เดือน
เล่าไปแล้วเมื่อตอนเย็น
มาได้ไหมแล้วพอเสร็จงานอ่ะ
สามเดือน
พอเสร็จงานแล้วแบบฉันจะใส่เสื้อยืดให้
กี่เดือนนะสามเดือน
สามเดือนแล้วเขาก็ถามกันเลยว่าซื้อที่ไหนคะกี่บาทคะน่ารักอยากได้เต็มไปหมดเลย
เก้าเก้าโมไม่ได้เหรอ
ไปครัวซองดิบันเก็บสวยๆดิ
แล้วเขาก็บอกว่าดีแล้วใครเอาไปก่อนเพราะเดี๋ยวอีกสามเดือนข้างหน้าพี่พีก็ลืมแล้วให้ใหม่
เดี๋ยวไม่ได้ เอาเหรอ
ไม่โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้
ยังไงก็ต้องเก็บ
เขาบอกว่าเดี๋ยวอีกสามเดือนพี่พีน่าจะลืมเดี๋ยวเขาก็ให้ใหม่หนูว่าความคิดดีเหมือนกันเนาะ
นี่มันคือกระบวนการกี่โมง
พี่พีก็คือบอกว่าเดี๋ยวไม่ได้
เธอต้องใส่แพ็คเลยเพราะว่าฉันพากันแดดไปเดี๋ยวมัน
ฟ้องพี่พีว่าอีกสามเดือนให้ใหม่
น้ำแร่มารอรับ
ก็ทุกคนเป็นคนพูดเอง
ให้เอาอะไรแทน คาพี่บุ๋ม
ทุกคนไอคิวยืมโทรศัพท์พี่จุ๋มแต่งหน้าก่อนนะ หรือทุกคนจะดูพี่พีไปก็ได้อะ
มันโผล่ไปแล้ว
ไม่ควรให้อภัย
ให้ดูพี่พีปะ กระจกฉันไปไหนอะ จิวจะ
โอ๊ยกระแทกแรงมากพี่เจ็บ
เห็นบ้างแต่งหน้าช้าเพราะเหตุนี้แหละ มันจะต้องมี acting ละคร
ใช่วันนี้ทุกคนแอบเมาส์
เบอร์หนึ่งเขาก็จะไปงานช้าค่ะส่วนเบอร์หนึ่งมากๆก็คือไม่ไปเลย
เอาวันนี้ เอาวันนี้
คุณน้า
วันนี้วันนี้ฉันเอาวันนี้
ขอที่กันคิ้วหน่อยดิ เมื่อกี้ไปไหนแล้ว
หนูยังสูงไม่พอ
อุ้ยไม่รู้จะเอาใจใครเลยหงุดหงิดแล้วหนูทำงานไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เราบอกเสื้อเลอะถอดเสื้อก่อนไหม
กลับบ้านไป
อันเนี้ย
ไม่เลอะ
พี่แพ้คะ มันไม่เลอะค่ะ
ไม่แต่ควรจะเลอะคอ
หรอ
ตั้ง
เออเอาไหม
เอาไงอ่ะ
พี่พีชสุด
ถอดเสื้อก่อน
อ่ะ
หล่อ
ไหมเดี๋ยวเลอะคอไหม
อ่ะอ่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่มาตั้งแต่เช้าตีสี่เนี่ยแพ้ energy เยอะสุด
โอ้ โห พี่จุ๋ม
เพราะว่า
เฮ้ยเขาไม่เอาอันนี้มาจากไหนอะอยากกินมาก
ตั้งแต่อยู่ตรงนี้จนไปตรงนู้นจนกลับมายังพูดไม่หยุดเลย
ไว้เลย
เก่งมาก
บ้าแพรไม่ได้พูดอะไรเลยแพรพูดน้อยมาก
เก่งเงียบมากเลยเนาะ
เออแพรพูดน้อยมากทุกคน
พี่คิวอย่าไปทำอะไรกับคิวนะหนูเขียนไว้สวยแล้ว
เขาไปทำอะไรกับพี่พีทมาคะ
ไม่ขนคิ้ว
paper shoot ครับ ถึงว่าล่ะ พี่พีทแอบเอา glitter กลับบ้านด้วย
นี่ปัดออกไปเยอะแล้วนะคะ
พี่เสือจะไม่ทนเขาบอก
เดี๋ยวค่อย ดึงขึ้นใหม่
พี่จุ๋มแต่งหน้าหน่อยเร็วเรามีเวลาว่างเราแต่งหน้าเลยเร็ว
ดูกอบอหน่อยพี่บุ๋มตาแดงอยู่
ใช่ใช่เพิ่งตื่นไง
ฮะ
แล้วก็
พี่บุ๋มยังไม่สวยค่ะ เราต้องไม่ให้
ตอนนี้สีอันนี้กำลังมาพี่คิว
นี่แหละ
บัตรออนสีเปลือกแอปเปิล
อ๋อ เดี๋ยวเสือวีนนะอ่ะฝากเก็บ
แล้วพี่ปูไปไหนอ่ะ
หลับให้เขาหลับหน่อย
อ๋อหลับแล้วฮะ
หนูบอกว่าพี่ปูจะหลับหรือจะขึ้นมา พี่เจ๊ขอ
แต่สีเปลือกแอปเปิลสวยนะพี่คิวอย่าไปแกะมัน
ให้ชีหลับไป แต่งหน้าเองละ
ชั้นที่พี่พีทขึ้นไปสัมมนาเมื่อกี้แอร์เย็นมาก
คือขอยืม
อ๋อชั้นบนเหรอครับ
เดินขึ้นมาใหม่แบบนึง
ขอยืม
ยืมมาเลย
ไม่บอกว่าทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อ ขอยืมโทรศัพท์พี่จุ๋มแต่งหน้าก่อน เพราะเราติดแต่งหน้าจากมือถือแล้วอะ
อ๋อ
ยี่ห้อนี้ใช้ดี
อะไร ดาชีก็เหรอ แต่งเลยค่ะ ไม่เบื่อ